สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้มาพบกับครูกันอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ค่ะสำหรับวันนี้เราก็จะมาทบทวนในเรื่องของความสำคัญของศาสนานะคะว่าความสำคัญของศาสนาเนี่ยมีอะไรบ้างแล้วก็มีความสำคัญอย่างไรนะคะก็คือจะเป็นการทบทวนความรู้ให้กับนักเรียนนะคะเรามาดูว่าความสำคัญของศาสนา ศาสนาทุกศาสนาเนี่ยมีความสำคัญต่อศาสนิกชน ใช่ไหมเอ่ย ทุกศาสนามุ่งสอนให้เป็นคนดีมีศีลธรรมนะคะเพื่อให้อยู่ร่วมกันในสังคมได้อย่างสันติสุข เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจและก็เป็นหลักในการดำเนินชีวิตนะคะศาสนาจึงเกี่ยวข้องกับชีวิตของเราทุกคนนะคะเป็นรากฐานทางวัฒนธรรมขนบธรรมเนียมวิถีชีวิตความเป็นอยู่นะคะจนกลายเป็นมรดกทางวัฒนธรรมนะคะแล้วก็มีส่วนสำคัญในการพัฒนาชาตินะคะซึ่งสิ่งที่มีส่วนในการพัฒนาชาติก็จะมีดังนี้นะคะก็คือเป็นมรดกทางวัฒนธรรมนะคะมรดกทางวัฒนธรรมเนี่ยจะมีในด้านใดบ้างนะคะก็จะมีด้านรูปธรรมนะคะรูปธรรมเนี่ยก็อย่างเช่นได้แก่ศาสนสถานนะคะศาสนวัตถุก็อย่างเช่นวัดวิหารโบสถ์นะคะโบสถ์เนี่ยก็อย่างเช่นโบสถ์คริสต์มัสยิดเทวสถานนะคะพระพุทธรูปไม้กางเขนหรือว่ารวมไปถึงเทวรูปด้วยนะคะศาสนสถานเนี่ยแล้วก็ศาสนวัตถุเหล่านี้เนี่ยถือว่าได้รับอิทธิพลจากคติความเชื่อและก็รูปแบบนะคะจากพระพุทธศาสนาทั้งนั้น ศาสนาคริสต์อิสลามอินดูแล้วก็ศาสนาอื่นๆนะคะลักษณะที่ปรากฏนี้เนี่ยแสดงถึงความรุ่งเรืองของชาตินะคะและก็ความศรัทธาที่มีต่อศาสนาอันนี้ก็คือด้านรูปธรรมนะคะแล้วก็ด้านจิตใจเนี่ยก็คือจะเป็นหลักธรรมหรือว่าคำสอนของแต่ละศาสนานั่นเองนะคะหลักการใช้ชีวิตก่อให้เกิดขนบธรรมเนียมประเพณีและก็ค่านิยมของสังคมนะคะรวมไปถึงเอกลักษณ์ที่สำคัญของชาติไทยด้วยนะคะได้แก่ความอบอ้อมอารี การให้ความเคารพต่อผู้ใหญ่ และการมี จรรยามารยาทที่ดี นะคะ อันนี้ก็คือในส่วนของทางวัฒนธรรม นะคะ เป็นมรดกทางวัฒนธรรม ส่วน มรดกด้านที่2ก็คือ เป็นหลักในการพัฒนาชาติ หลักในการพัฒนาชาติเนี่ยจะมีอะไรบ้าง 1ก็คือการพัฒนาด้านกายภาพ และสิ่งแวดล้อมนะคะ ก็อย่างเช่น อะไรบ้าง หลักธรรมทางพระพุทธศาสนา ซึ่งจะกล่าวถึงเกี่ยวกับภาวนาสีไตรสิกขา อริยสัจสี่นะคะ โดยสอนให้ทุกคนเนี่ยสามารถพัฒนาตนเองได้ เมื่อเราพัฒนาตนเองแล้วเนี่ยก็สามารถสร้างสรรค์สิ่งต่างๆ เพื่อพัฒนาชาติสู่ความเจริญได้ ก็อย่างเช่น การสร้างโรงเรียนนะคะ การอบรมพัฒนาอาชีพ ร่วมกันพัฒนาชุมชน หรือ ในเรื่องของสร้างแหล่งการเรียนรู้ต่างๆในชุมชน นะคะ หรือว่ามีการยกระดับการศึกษา นะคะ และก็2ก็คือการพัฒนาด้านจิตใจ การพัฒนาด้านจิตใจเนี่ยก็จะมีหลักธรรมได้แก่โอวาท3นะคะ โอวาท3แล้วก็ โอวาท3เนี่ยจะมีอะไรบ้าง นะคะ ก็คือการไม่ทำความชั่ว การทำความดี และการทำจิตใจให้บริสุทธิ์ สิ่งเหล่านี้เนี่ยก็คือเป็นการพัฒนาทางด้านจิตใจนะคะ ที่เป็นสิ่งสำคัญของชาวพุทธ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็ถือว่าเป็นความสำคัญนะคะของศาสนาเช่นกัน โดยเฉพาะหลักธรรม หลักธรรมโอวาท3ซึ่งเป็นหัวใจหลักสำคัญนะคะของศาสนานั่นเอง นะคะ ทั้งหมดที่ครูกล่าวมาก็คือเป็นความสำคัญของศาสนา ใช่ไหมเอ่ย เมื่อเรารู้ในส่วนนี้แล้วเนี่ยเราก็จะมาทำแบบฝึกหัดหรือว่าใบงานพร้อมกันเลยนะคะ นักเรียนดูตามครูพร้อมดูพร้อมครูกันไปเลยนะคะ ก็คือให้นักเรียนเนี่ยสรุปความรู้เกี่ยวกับความสำคัญของ พระพุทธศาสนาลงในแผนผังความคิดที่ครูกำหนดให้นี้นะคะ ก็คือนักเรียนไม่ต้องทำลงไปในสมุดหรือว่าอะไรก็คือทำพร้อมครูกันเลย นะคะ อันแรกก็คือมรดกทางด้านวัตถุเมื่อกี้ ที่ครูอธิบายไป นะคะ ครูอธิบายไปเกี่ยวกับมรดกด้านวัตถุเนี่ยจะอยู่ในส่วนไหนคะ อยู่ในส่วนไหนเอ่ย ด้านในรูปธรรม ใช่ไหมคะ เป็น มรดกทางวัฒนธรรมนะคะมรดกด้านรูปธรรมนั่นเอง ก็จะมีอย่างเช่นอะไรบ้างเอ่ย ก็จะมีวัดเก่งมากเลยค่ะนักเรียนก็จะมีวัดใช่ไหมคะ มีอะไรอีกคะ เก่งมีเจดีย์นะคะแล้วมีอะไรอีกเอ่ย มีพระพุทธรูปนะคะแล้วอะไรอีกคะ อะไรอีกเอ่ย มัสยิด อะไรอีกคะ ไม้กางเขนใช่ไหมเอาเก่งมากเลยนะคะต่อไปก็จะเป็นมรดกด้านจิตใจ มรดกทางด้านจิตใจเนี่ยก็คือ จะเป็นวิถีชีวิตของคนไทย ใช่ไหมเอ่ย มรดกทางด้านจิตใจเมื่อกี้เนี่ยก็คือจะเป็นหลักในการพัฒนาชาติ ใช่ไหมคะเก่งนะคะเก่งมาก อันนี้เนี่ยก็คือ จะเกี่ยวข้องกับ หลักธรรม นะคะ หลักธรรมหรือว่า อย่างเช่นเกี่ยวกับวิถีชีวิตของคนไทยเนี่ยก็อย่างเช่นอะไรบ้างคะ เก่งมากนะคะการมีน้ำใจ ใช่ไหม แล้วก็ มีอะไรอีกบ้างคะ มีความเป็นมิตรต่อผู้อื่น แล้วก็อะไรอีก มีความกตัญญูเก่งมากเลยนะคะอันนี้ก็คือนักเรียนสามารถเห็นไหมคะนักเรียนสามารถตอบได้เก่งมากเก่งทุกคนเลยค่ะที่ตอบนะคะ อันนี้ก็จะเป็นมรดกว่าด้านวัตถุแล้วก็ด้านจิตใจนะคะที่ครูอธิบายไปเก่งมากเลยแสดงว่านักเรียนมีความตั้งใจเรียนนะคะ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นการพัฒนาด้านกายภาพและสิ่งแวดล้อมการพัฒนาด้านกายภาพและสิ่งแวดล้อมเนี่ยก็คือจะเป็นหลักในการพัฒนาชาติใช่ไหมเอ่ย ก็จะมีอะไรบ้างเอ่ย ก็จะเป็นหลักธรรมเหมือนกันมีความเกี่ยวข้องกับหลักธรรมทางพระพุทธศาสนาใช่ไหมคะที่ครูอธิบายไปก็คือจะมีการกล่าวถึงอะไรบ้างคะ เก่งมากนะคะก็อย่างเช่น ไตรสิกขาเก่งนะคะแล้วก็มีอะไรอีกคะ ภาวนาสี่ และอะไรอีกคะ มีอะไรอีกคะ อริยสัจสี่เก่งมากนะคะเก่งทุกคนเลยที่ตอบนะคะ อันนี้เนี่ยนักเรียนดูอย่างครูยกตัวอย่างในส่วนของไตรสิกขาไตรสิกขาเนี่ย ก็จะมี ในส่วนของ มีการพัฒนานะคะทางด้านพฤติกรรม นะคะ มีพัฒนาทางด้านจิตใจให้มีความเข้มแข็งนะคะ พัฒนาด้านความรู้ใช่ไหมเอ่ย อันนี้ก็คือเป็นการพัฒนาด้านกายภาพและสิ่งแวดล้อม นะคะ เก่งมากคนที่ตอบเก่งทุกคนเลยนะคะ อ่ะแล้วก็ข้อต่อไปก็คือการพัฒนาด้านจิตใจ การพัฒนาด้านจิตใจเนี่ย ก็จะมีในส่วนของ หลักธรรม ใช่ไหม หลักธรรม หลักธรรมอะไรเอ่ย โอวาท3นะคะเก่งมากนะคะตบมือให้ตัวเองหน่อยนะคะเก่ง โอวาท3โอวาท3หรือเขาจะเรียกว่าโอวาทปาติโมกข์ นะคะก็จะเป็นหลักธรรมสำคัญของทางพระพุทธศาสนา ใช่ไหมคะ โอวาท3มีอะไรบ้างคะ1คือ การไม่ทำความชั่ว นะคะ2คือการทำแต่ความดีนะคะ3คืออะไรคะ3การทำจิตใจให้บริสุทธิ์ผ่องใส นะคะ ทั้งหมดนี้ก็คือเป็นการพัฒนาทางด้านจิตใจเพราะว่าหลักธรรมทางพระพุทธศาสนาเนี่ยเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของคนในสังคมไทยที่นับถือศาสนาพุทธใช่ไหมเอ่ย เพราะฉะนั้นก็จะอยู่ในส่วนของการพัฒนาทางด้านจิตใจนะคะสำหรับวันนี้เก่งกันทุกคนเลยนะคะสามารถที่จะตอบคำถามครูได้หมดเลยนะคะ เก่งมากนะคะ อันนี้สำหรับวันนี้ก็คือ มีเป็นการทบทวนนะคะความสำคัญของศาสนานั่นเองที่นักเรียนเนี่ยได้เรียนผ่านมาแล้ว นะคะ เพื่อความเข้าใจของนักเรียนมากยิ่งขึ้นนะคะ สำหรับวันนี้ มีความเข้าใจกันทุกคนนะคะ เพราะฉะนั้น ครูก็ขอลาไปก่อนนะคะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย